ขอความช่วยเหลือไททันสปีกเกอร์แมนกำลังมา
ดูเหมือนว่างานนี้ชักจะไม่ง่ายแล้วล่ะสิ การป้องกันแน่นหนามากเลยฮะ
คอกแมนเขาใกล้มาถึงแล้วล่ะ
ฮะว่าไงฮะ
ไททันสปีกเกอร์แมนแกถึงแล้วครับ
จับปลาสอง
แกว่าแกที่ไหนแล้วยกอันนี้เป็นข้อสำคัญเลยนะเว้ย
เฮ้ยเราจิตกัดกันเองแล้วมองมาทางนี้ดีกว่าไหม
อ้าวแย่แล้วไง
เอาจริงนะจะมากันกี่ตัวก็ได้พี่ไม่กลัวหรอก
ลาดคอกแมนฝากด้วยนะ
เพื่อน ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลยแฮะ
Time has stopped.
จานเต้
หยุดเวลาแล้วสินะ ได้เลยไม่ต้องห่วง เฮ้ยเฮ้ยแกขยับในตอนที่หยุดเวลาได้ยังไง
หรือจากแฟนเวสซัมมี่ไหม
แกคิดจะทำอะไรฮะ ฮัทเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นลาดคอกแมน ตัวอะไรอีกวะ
ลุมบ่าลุมบ่าโอป่า
แย่ไง
ลุมบ่าลุมบ่าโอป่า การแสดงพวกเราน่าตื่นเต้นไหมล่ะ
จริงนะสิ
เฮ้ยเดี๋ยวดิอ๋อ โดนเต็มเต็มเลย ดูเหมือนว่าแกจะยิงพลาดไปหน่อยนะ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะปีจากแกในนัดเดียวสักหน่อย
ได้เลยมาวัดกันสักตั้งเฮ้ย น้อย แค่นั้นยิงฉันไม่เข้าหรอก
แล้วถ้าแบบนี้ล่ะ
ไหนขอดูหน้าแกชัดๆหน่อยสิ
บังอาจมากแก
ไปไหนไม่พ้นแล้วพวกเราล่อไม่หมดแล้ว
เฮดิโวแมน
ฮะอะไร
มาจี
อูฟ
เพนละได้
เดี๋ยวตรงนี้พวกเราจัดการเองฮะเธอไปเลย
มานี่นะเจ้าตัวดี เฮ้ย
แน่จริงก็ทำให้ทันแส
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
อย่าอย่า
เฮ้ย
จะไม่ทันเวลาแล้ว
จะรีบไปไหนล่ะ
แกหนีฉันไม่พ้นหรอกนะ ย่า หันมานี่เลยขอสักปัด แค่นี้ก็จบแล้วสินะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมล่ะ อย่าบอกนะว่าเพิ่มความเร็วน่ะเหรอ แก
เป็นไงล่ะชอบสะใภ้ฉันมา
ทนหน่อยนะรัดคอกแมน เออ
เฮ้ยความรู้สึกนี้มัน ก็สวยสิ
วันนี้เลยไอ้ระเบิดเจ้าปัญหาเอ้ย
อยากจะรู้จริงๆเลยว่าเลือดกับลำโพงอะไรมันจะแข็งกว่ากัน
เฮ้ย ถ้าจะมาสู้กับเหรียญน่ะยังเร็วไปร้อยปีเว้ย
ฮะใครอ่ะ
นี้มัน
มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมางั้นเหรอ
โอ้โห ล้อเล่นปะเนี่ย
เฮ้ยน้องเล็กฝากจัดให้มันแบบเบิ่มๆที
ครับพี่ ลูกนี้จะให้เป็นแบบเบิ่มๆเลย อย่า อ่า ลาก่อนทุกคนขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ Goodbye
เฮ้ยแก ไอ้ชั่ว
เหลือแค่แกแล้วสินะ
มานี่เลยปล่อยฉันนะเว้ย น้องรักเกงจะล้างตามน้องไปให้ข้าเขมือบสัก
ตัวสุดท้ายแล้วสินะ ว่าแต่หอนาฬิกาเป็นอะไรมากหรือเปล่านะเป็นยังไงบ้างท่านสุภาพบุรุษยังพอซ่อมได้อยู่ไหมหลังจากตรวจเช็คมาสามรอบแล้วสภาพนี่หนักเอาการเลยนะครับท่าน
นายเนี่ยโดนเล่นซะอ้วมเลยนะเนี่ย
ขอบคุณที่มาช่วยนะดิวแมน นายนี่มันสุดยอดไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยเล่นอะไรเนี่ยโอ้ยไม่คุยด้วยแล้วงอนเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนสิยังไม่ได้ถามเลยว่าเปิดตัวเทหรือเปล่า
เปิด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 ระบบระบบระบบติดถอดถอนถอนตัวตัว บัดซบเอ้ยหนึ่งคำก็แก่สองคำก็แก่ เฮ้ย แป๊บนึงนะพวกแกบันไดนี้ก็สูงซะเหลือเกิน
ทำไมกลับมาเป็นสภาพนี้ล่ะครับท่าน
ก็ดูพวกแม่งสิแม่งว่ากูแก่แล้วแม่งก็ใช้พลังแห่งมิตรภาพใส่กูเนี่ย
นายหยินเรียกท่านเข้าไปพบนะครับ
งั้นจะรออะไรล่ะ
ระวังตัวหน่อยนะครับท่าน ข้างในอาจจะวุ่นวายสักนิดหนึ่ง
แกช่วยหุบปากสักนิดหนึ่งได้ไหมข้าใช้ความคิดอยู่
กำลังไปกำลังไปใกล้ถึงแล้วหยุดยั้ง
เฮ้ยไม่สบอารมณ์เลย
แป๊บหนึ่งนะครับท่าน โชคดีครับ
โชคดีนะ
เออเออ ท่านหญิงครับท่านเรียกข้าเพราะอะไรล่ะครับอ่าไม่สิท่านหญิงครับวันนี้เป็นยังไงอ๋อไม่ไม่ไม่ เฮ้ย เดินสดเอาเลยแล้วกัน <coughs> ท่านเรียกข้ามาเพราะเหตุใดล่ะครับ
เออ นี่นายไม่เบื่อกับการพ่ายแพ้บ้างเหรอตะแก
ครั้งนี้ข้ามีเหตุผลนะครับ
หุบปาก ปัญหาน่ะมันไม่ได้อยู่ที่ไอเดียของฉันแต่อย่างน้อยๆพวกนายก็ควรที่จะพยายามมากกว่านี้อีกหน่อย แทนที่จะใช้แต่มุกเดิมๆทำให้พวกไททันหัวหมุนกับความน่ากลัวหรือจะอะไรก็ตามที่พวกนายเรียกมันอีกไม่นานนะ พวกนั้นก็จะไม่มีที่ให้มันถอยหรือหนีอีกแล้ว ขอให้โชคดีแล้วเจอกันใหม่